สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับอุ้มเมอร์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเพื่อนนะไต่แรงสายฟรีกันหลังจากที่เราไม่ได้สอนมาแบบโอ้โหเป็นปีแล้วมั้งที่ผมแบบไม่ได้ทำคลิปสอนเพื่อนๆนะวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะถือโอกาสมาสอนเพื่อนๆเลยละกันนะครับสำหรับการไต่แรงสายฟรีเล่นยังไงนะครับผมซึ่งผมจะเล่นเป็นทั้งหมดสองเซตนะวันนี้เริ่มจากเซตแรกกันก่อนครับผมอันนี้เป็นสายที่แบบว่าไม่ค่อยชอบบู๊เน้น safe นะครับผมเน้นแบบว่าค่อยมาเก็บ kill ในช่วงท้ายเกมดีกว่า skill แรกนะครับผมทัศยานะครับก็จะสามารถกดวิ่งได้นะครับสามทีอันนี้ก็จะเป็นโซเนียนะครับผมเมื่อเราตุยนะครับเราก็จะมีโล่โซเนียนะครับเป็นโล่ขาวเราจะไม่สามารถขยับได้ประมาณ ศูนย์จุดสี่ วินะแต่ถ้าเราสามารถยิงสวนศัตรูตายได้ทุกคนเราจะฟื้นคืนชีพนะครับตามจำนวนเลือดที่เราเหลืออยู่เว้ยโคตรดีและต่อไปเนี่ยก็จะเป็นซานีนะครับเมื่อเรากดใช้ skill ของทัศยาเนี่ยเราก็จะได้รับโล่นะครับประมาณห้าสิบหน่วยคือมันเพิ่มความถึกให้กับเราไว้ทุกคนแล้วก็ skill ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นไนลีของผมนะครับผมอันนี้ก็จะฟื้นฟูไอวอลทำให้ไอวอลเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็เวลาศัตรูยิงใส่วอลเราเนี่ยเราก็จะได้เลือดนั่นเองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นบีสตันแล้วกันนะครับถ้าใครมีนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยทันกิจกรรมสัตว์เลี้ยงกันหรือเปล่านะที่เขาแจกฟรีนะ นี่นะครับผมบีสตันก็มีส่วนไอเทมเสริมเนี่ยวันนี้เนี่ยจะมาแหวกแนวนิดนึงก็จะเป็นกล่องชุดก่อนนะครับอันนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือเวลาเราลงต้นเกมไปเนี่ยแล้วเจอแบบตัวใกล้ๆเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเรื่องกงเรื่องเกาะเลยเว้ยทุกคนเพราะว่าเราจะได้เกาะสองหมวกสองกล่องซ่อมแซมสองนะครับผมสองกล่องแล้วก็เหรียญสองร้อยในช่วงต้นเกมเลยนะเพิ่มความถึกให้กับเราในช่วงต้นเกมนะครับผมต่อไปก็จะเป็นเซตสายบูนะครับเซต skill ที่สองเรานะก็จะมีทัศยะซานีอันโตนิโอนะครับอันโตนิโอเนี่ยก็จะเพิ่มโล่ในช่วงต้นเกมเลยสี่สิบหน่วยนะครับแล้วก็โซเนียครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นนกข้อดีของนกก็คือเวลาเราโดดลงพื้นเนี่ยเราจะแบบไม่โดนศัตรูล็อกนะครับเหมาะกับสายบูและอันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตาล่าสังหารนั่นเองนะครับเมื่อเราฆ่าได้ kill แรกนะครับก็จะได้เหรียญไปเลยนะครับสี่ร้อยเหรียญแล้วก็ของแต่งปืนนะครับโดยมันจะสุ่มให้แล้วก็อาวุธอัปเกรดเลเวลสองนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับผมสำหรับตาร่าสังหารแต่เซตนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเซตสายบูอันดับแรกนะผมจะเริ่มเป็นเซตสายที่แบบไม่บูก่อนนะครับก็คือเดินเกมเดี๋ยวเราไปเริ่มเซตแรกกันก่อนเลยครับผม มานะครับผมสายฟรีของเรานะแนะนำว่าโดดท้ายเครื่องก่อนละกันนะเพราะว่าเซตแรกเนี่ยเราจะแบบไม่เน้นบูนะครับผมเน้นแบบ safe safe นะให้ติดที่หนึ่งในสามก็โอเคแล้วนะครับผมอุ้ยคนโดดฝั่งพีคเยอะเนี่ยผมว่าใครแบบโดดท้ายเครื่องแบบผมนะสบายน่าจะแบบได้เดินฟาร์มแบบชิลๆครับผมแบบไม่ต้องยุ่งกับใครเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับอ่าประมาณหกร้อยเมตรครับกระโดดเลยนะแต่ถ้าเป็นเมืองพีคนะครับผมหรือว่าลงสีเนี่ยจะประมาณห้าร้อยห้าสิบเมตรนะถึงจะกระโดดถึงเมืองนะครับแต่เมืองอื่นเนี่ยประมาณหกร้อยเมตรก็คือถึงหมดเลยนะครับดูตัวบนฟ้าด้วยครับผม สองสาม ตัวครับแบบนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะลงเล็งปืนก่อนปืนไม่ดีก็ถอยก่อนฮะ ด้านหน้าเราหนึ่งตัววะ อยู่ฝั่งนี้ จุกหนีครับ สวยแตกหนึ่ง ต้องระวังนะ เมื่อกี้เขาลงประมาณสามตัวนะ อันนี้เราจะ save ก่อนก็ได้ครับ อันนี้คือข้อดีของไอเทมเสริมนะที่เรามานะครับ บวกเกาะแล้วก็บวกหมวกต้นเกมอ่ะเขาโดนละ ที่เก่าที่เดิมครับ อ๋อ อยู่ตรงสูงเลยนะครับผม ชั้นบนสุด เนี่ยข้อดีของไอเทมแบบได้ก่อมานะครับ ในช่วงต้นเกมโคตรดีผมบอกเลย โอ้โห ตายว่ะ ผมนึกว่าตัวโดดใหม่ไม่ใช่ครับผม อันนี้ตัวใหม่เลย ถ้าพลาดแบบนี้ก็ถอยก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอานกมานะ เวลาเรากระโดดบนฟ้าเนี่ยมันอาจจะเสี่ยงนิดนึง อาจจะเสี่ยงที่แบบว่าโดนศัตรูยิงนะครับ ดังนั้นก็ต้องไปที่สนามยิงเป้ากันก่อนเว้ย เริ่มต้น reset ฟาร์มใหม่หมดเลยครับผม ตอนนี้คือพลาดไม่ได้แล้วนะครับผม ผมก็นึกว่าตัวโดดใหม่ ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปฟาร์มโล่งๆนะครับผม เพราะว่าลายของเราอ่ะ คนเยอะมากครับ โอเค เจอปืนแล้วครับ ปืนที่แนะนำเล่นนะ ปืนชาร์จเป็นปืนโทก้อนนะครับผม หรือถ้าไม่เจอจริงๆก็จะเป็นซองยาวสามอืมซองยาวสามยังเล่นได้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ซองชาร์จนะครับ ถ้าใครเล่นซองชาร์จเก่งๆนะเล่นได้เลย แต่ปืนซองชาร์จอะเป็นปืนต้องใช้ skill play สูงนิดนึงเว้ย ผมยังเล่นไม่ช่ำเลยนะ พูดตรงๆเลย ส่วนปืนไกลก็ฟาร์มาครับผม ถ้าไม่มีก็ใช้ เอ เค ไปก่อนนะ เอ เค สกาได้หมดครับผม เดี๋ยวฟาร์มโล่งๆเลย ระวังตัวดีดมาด้านบนนะครับ อย่าลืมนะว่าลายที่เราเดินเนี่ยคนเยอะนะครับ คนเหลือสามสิบกว่าคนเลยวะ ถือว่าแน่นมากครับ อาจจะต้องฟาร์มก่อน มีรถอยู่หนึ่งคันนะ วิ่งกันแปดแต่ไม่เล่นหรอกนะ ตอนนี้ต้องหาฟาร์มาครับ ระหว่างนี้เราก็ฟาร์มให้แบบว่าของ full ไปเลยนะเพื่อนๆนะ นี่ไงเจอฟาร์มาแล้วครับหนึ่งกระบอก ฟาร์มให้ได้แบบเยอะๆเลยนะ เอาแบบให้ฟูๆอ่ะผมบอกเลย ค่อยไปลุยต่อ ตอนนี้ชิปไม่มีว่ะ ตังก็ไม่มี จนจัดเลย ผมว่าเราจะต้องไปเปิดตุ๊กตาครับผม เดี๋ยวเปิดตุ๊กตาก่อนเลยนะ คนเหลือยี่สิบหกแล้วครับ ระหว่างเปิดต้องระวังนะ โอเคครับ กล่องนั้นก็ยังไม่มีคนเปิดนะ อุ้ยตกใจหมด นึกว่ามีคน ตู้ม่วงลงฝั่งเราครับ เดี๋ยวรอก่อนนะ ผมว่าจะซื้อชิปนะครับ ขาดแค่ร้อยเดียวอ่ะ จะได้สองอัน ไม่มีตัว จอดแล้วครับ ตรงนี้ต้องเข้าวงนะครับ ตอนนี้เกาะเราก็น้อยนะ อย่าเพิ่งซ่านะครับ วงบีบฝั่งเขตบีบมาวะ เกมนี้วงอาจจะเล่นยากนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราเชื่อมั่นใน skill play ของเราพอ น่าจะไหว เราแลกชิปกันเลยครับผม แล้วก็แลกของฟรีนะ เกมนี้เหรียญไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะ ถ้าเหรียญฟูอ่ะ ผมว่าจะพาไปแลกของที่แบบว่าเป็นพวกไอวอลอยู่นะ เสริมไอวอลแก่งแล้วก็ทำให้ไอวอลแบบเร่งผลิตได้ไวขึ้นนะฮะ แต่ไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับผม airdrop นี้มีคนเก็บแล้วนะ ด้านล่างมีตัวครับ เกือบไปละ
Double kill.
ใครบอกว่าโซเนียเล่นไม่ได้นะ คือคิดผิดครับผม โซเนียยังเล่นได้เหมือนเดิม ดูช็อตเมื่อกี้เป็นตัวอย่าง เอาไว้จังหวะแบบจำเป็นจริงๆไว้ทุกคน ว่าแต่ผมจะออกไงวะนะ ไม่หลุดว่ะ โอเค เหมือนตัวนี้จะถอยแล้วนะครับ อุ้ย ฟาร์มาเลเวลสาม มันสายฟรีตรงไหนวะเนี่ยเพื่อน <laughs> ฟาร์มาผมเลเวลสามแล้ววะ โอ้ผมนึกว่าผมถอด skin แล้ว ไม่ใช่นี่หว่า ยังไม่ได้ถอด โทษที โทษที ตอนนี้คนเหลือสิบคนแล้วนะครับ จะเดินไล่คิวก็ได้นะ เดี๋ยวเกมน่าจะถอด skin นะ โอ้ยเกมนี้ผมนึกว่าผมไม่ถอดมาแล้ว ยังไม่ได้ถอดนี่หว่า โทษทีนะ ด้านบนเรามีนะครับ ตัวล่างเมื่อกี้หนึ่งตัว ด้านล่างมีไอวอลครับ คิดว่าน่าอยู่บนป้อมนะ นั่นไง อุ้ยไม่ตาย ของเราก็น้อยเหลือเกิน ยังอยู่ในบ้านอยู่เลยอ่ะ เอาเรียบร้อยครับ ตุยแล้วครับ ด้านหน้าเราหนึ่งตัวครับ พยายามดู minimap ดีๆนะ กับฟังเสียงดีๆนะ หูฟังดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผม แล้วก็เวลาเล่นเปิดแสงสว่างสุดเว้ย ผมบอกเลยว่ามองเห็นแน่นอน ในเต็นท์หนึ่งตัวครับ กินยาฟ้าก่อนไฟนะ ต้องหมอบยิงว่ะ ไม่ได้เลยอ่ะเพื่อนๆพูดเลย กินยาฟ้าผม ขอหลุด
Triple kill.
น่าจะตัวฝั่งคาตูนะครับเมื่อกี้ เรารู้ว่าเราแบบไม่ค่อยมี skin ปืนก็พยายามเล่นเหลี่ยมเอานะครับผม กะจังหวะดีๆนะเวลายิงนะ มีตัวยิงมาจากด้านบนครับ อ๋อด้านล่างนี่หว่า ปืนลั่น เดี๋ยวหาเหลี่ยมเล่นก่อนนะ ผมอาจจะต้องไปเล่นฝั่งบ้านไม้นะครับ มีคนใช้ประตูด้วย ในบ้านหนึ่งตัวครับ ไม่มียาฟ้าวะ
Quadra kill.
มีประตูวาร์ปหรือเปล่า ไม่เจอ ของที่ดีก็จะเป็นประตูวาร์ปด้วยนะครับ แต่เกมนี้ผมอาจจะแบบไม่ได้เล่นโชว์นะ เพราะว่าไม่กล้าเดินไปแลกนะครับ เดินลงช้าๆ กินยาฟ้านะ ถ้าเรารู้ว่าฝั่งไหนมีตัวนะครับ ไม่มีโดนด้วยฮะ ด้านบนเขาก็ยิงกันนะ มันมีตัวด้านบนนี่หว่า อุ้ยหลัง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  อ๋อบ้านไม้บ้านไม้ นึกว่าหลัง เรามีระเบิดครับ ไม่โดนได้ไงวะ แลกหอนครับ ประตูไปไหนก็ได้ไหนวะ ไม่มี งั้นแลกเป็น skill นะครับผม เสริมไอวอลแก่ง แล้วก็ เอ หนึ่งสองสี่ นะ skill โกงนะครับ ต้องรีบซ้ำละ
Dominating.
โหของดีจัดเลยอะตัวนี้ มีตัวมาครับ เขาวางกระดักระเบิดใส่เราวะ รีแม็กก่อนเด้อ
Unstoppable.
พันยาผม มี skill อะไรให้ซื้อบ้างอะ ตัวนี้ไม่มีเลยแฮะ เมื่อกี้เหมือนจะมีตัวยิงกันฝั่งบ้านเขียวนะครับ เดี๋ยวเราไปเอา skill สกายเลอร์ฟรีกัน อ๋อด้านบน พอรู้ละ สกายเลอร์ครับ
Rampage.
เรียบร้อย เกมแรกถือว่าชิวๆไปนะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม เผลอใส่ฟาร์มาสมา อุ้ย ขึ้น heroic เลยเหรอวะเนี่ย เกมแรกของวันด้วยนะ โอ้หกสิบแปดแต้มเลยครับ ผ่านนะ ครั้งแรกของไอดีนี้ซะด้วย ว้าว เฮ้ย ไม่ใช่ครั้งแรกนี่หว่า ครั้งที่สาม ต้องเรียกว่าครั้งแรกของซีซั่นนี้สำหรับไอดีนี้ ได้ของรางวัลแล้วครับ แต่อันดับแรกเลยไปถอด skin ก่อน ผมนึกว่าผมถอดแล้วแต่ตอนแรกไม่ได้ถอดนี่หว่า จะถอด skin ที่แบบว่ามันไม่ฟรีออกนะครับ อืม นอกนั้นก็ฟรีเนาะ เดี๋ยวเรามาลุยกันครับผมสำหรับเซตที่สองของเรานะครับ มาดูที่ว่าจะเป็นยังไง ลุยกันเลย เอาเลยครับผมได้เวลาลุยของเรากันครับผมเมืองพีกันเลยไหม เราจะไปลงบูกันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเซตนี้เนี่ยสามารถลงบูได้ แล้วเราก็เอานกมากันไว้ด้วยนะครับ เผื่อเราแบบตายในช่วงต้นเกมนะ จะได้หาที่โดดใหม่นะครับ แล้วก็ปลอดภัย เพราะว่าถ้าเราเอานกไปอ่ะเวลาโดดมันจะไม่เป็นเป้านิ่งนะ ศัตรูก็จะยิงเราไม่ล็อกนั่นเองเนี่ย แต่จะเป็นสติงแทน แฮปืนนะไม่ใช่เพลง ไม่มีตัว มีตัวครับฝั่งนี้ครับ อยู่ตรงหินนะเพื่อนๆนะ ระวังตัวด้านในนะฮะ ผมเอาตาล่าสังหารมา ต้องไปเก็บอ่ะ ไม่มีตัวมา ขอป่าได้ปะ
Double kill.
ที่ป่าไม่ใช่อะไรนะ จะได้เก็บไอวอลนะครับ เพิ่งจะเก็บไอวอลไม่ได้แล้วก็หายไปอีกแล้ว เก็บของแป๊บนึง ด้านในครับหนึ่งตัว
Triple kill.
พ่อหนุ่มคนนี้ก็จะฆ่าผมอย่างเดียวเลยฮะ เก็บไอวอลแป๊บ มันจะอยู่ด้านในครับ อุ้ยซองยา ตัวนี้โดนเปิดนะ
Quadra kill.
ฟังเสียงดีๆครับ เหมือนจะมีตัวด้านบนวะ จริงด้วย ถ้าจังหวะไม่ชัวร์ก็ถอยได้นะเพื่อนๆนะ เวลาชุบชีวิตหมดแล้วนี่หว่า ผมซื้อชิปดีกว่านะ โอเค ได้ลูกซองสามแล้วครับ ถอยได้ถอยนะ ถ้ารู้ว่าไม่ชัวร์ก็ถอยเลยนะฮะ วูดพ็อกเกอร์ว่ะ จะเรียกว่าแพ็คหรือว่าพ็อกดี มีตัวเก็บไอ้ดอกครับ ถ้าเราเจอตัวเก็บไอ้ดอกในช่วงต้นเกมอ่ะ แล้วคนแบบมันเหลือเยอะนะ เราไม่ต้องแบบไปวิ่งไล่ก็ได้นะครับผม ปล่อยให้เขาไฟกันไปก่อนนะ เราจะแบบไม่เน้นบวกนะครับ ถึงเราจะเล่นเป็น skill สายบูก็ช่างเถอะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเซตสายบูนะ ที่จริงใจ มีตัวครับ
Dominating.
มีตัวอยู่มั้งเนี่ย เมื่อกี้เหมือนเขาหลบใครก็ไม่รู้ ไม่กล้าวิ่งเลยฮะบอกเลย วิ่งไปกลัวโดนแบบโดนฆ่าตุยอะไรแบบนี้ อันนี้เราแคมป์ก่อนก็ได้นะ ถ้าเราไม่รีบนะ แคมป์ดักคนก่อนก็ได้ครับ มีตัวมา
Unstoppable!
เหมือนเขาจะเล็งเรานะ แต่ยิงเราไม่ได้ด้วยแหละ คนเหลือยี่สิบแปดคนแล้วครับ เดี๋ยวผมไปเก็บปืนก่อนนะ ปืน อาร์ พี จี ครับ กับ เอ เอ็น ถ้าเราเป็นสายฟรีแล้วแบบมีปืนไหนที่แบบมันมี skin ก็หยิบมาเล่นได้นะ คิดว่าเป็นปืนที่แบบบวก damage เราทำให้ฝีมือเราเก่งขึ้นอ่ะหยิบมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรายืนกันดีกว่านะ ยืนวงล่อคนกันดีกว่า น่าจะมีตัวนะฮะ มีเขาเรียกว่าเล่นเหลี่ยมมุมบ้านโรงพยาบาล วงบีบฝั่งนี้ครับ อาจจะต้องฟาร์มปุ๊บแล้วก็เข้าปั๊บเลย อาจจะไปเล่นฝั่งบ้านเขียวก่อนก็ได้ คือคนมันเหลือเยอะเราไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบล่าคิวนะครับ ให้คนเหลือสักประมาณสิบคนนะ ยิ่งคิวเราเยอะเรายิ่งแบบไม่ต้องล่าเลย เพราะว่าคิวผมได้ตั้งหกคิวนะ มีตัว ตัวเดิมนี่หว่า
Rampage!
มีตัวหนึ่งครับ อย่ายืนนิ่งนะ
Killing spree!
อะไรวะเนี่ย ไม่กล้าดันหาเราจริงๆว่ะ อ่ามีตัว เหมือนกำลังจะขึ้นมานะ ไม่มีกับดักระเบิดด้วยฮะ โอ้อยู่เหลี่ยมล่างเลยวะ เดี๋ยวเข้าวงก่อนดีกว่าครับ อย่าเล่นนอกวงนะ อุ้ย แต่มันมีตัววะ ไม่นอกก็ไม่ได้แล้วแหละ ต้องเล่นแล้วล่ะ น่าจะตุยแล้วฮะ
Killing spree!
เหมือนเขาจะยิงใครนะหนึ่งคนนะ ดังนั้นอาจจะต้องระวังนิดนึง ตอนนี้หมวกก็พร้อมของก็พร้อม ไม่มีตัววะ ยู เอ็ม พี ว่ะ เดี๋ยวเข้าวงก่อนครับผม เวลาวิ่งอย่าไปวิ่งแบบโล่งๆนะ ตัววะ บอกไอ้วอนะ อย่าไปเสียดายนะเพื่อนๆนะ พันยานะครับ โอเคศัตรูไปฝั่งนู้นละ มีตัวขี่รถขึ้นมา ต้องปล่อยโดนนะครับ วงก็บีบหนีเรื่อยๆฮะ ผมกลัวถ้าเราถอยเราจะไปโดนตัวด้านหน้ายิงอีกนะครับ วงบีบไปฝั่งเขาตันเลยอะ
Killing spree!
โอเค ขอเช็คตัวนี้ก่อนนะ ว่าเขามีที่ดีดไหม มีประตูไปไหนก็ได้ครับถึงงาน สกายอีกว่ะ ต้องวิ่งลงก่อนครับ ต้องวิ่งซิกแซกก่อนเว้ยอันดับแรก ต้องวงไปฝั่งสะพานแฮะ เล่นยากนะเนี่ยเกมนะ มีตัวขี่รถฝรั่งด้วย ตรงตู้มีตัวอีก เข้ายังไงก็โดนดักว่ะ ลำบากละ จะต้องยอมเจ็ดก่อนครับ ถ้าเข้าตอนนี้ผมอาจจะตุย ให้เขาวิ่งก่อน เราจะได้เหลี่ยมยิงได้สวย ประตูครับ ว้าไปไหนก็ได้ปะ
Killing spree!
มีตัวหรือเปล่าเนี่ย พันยาครับ คนเหลือห้าคนละ เหลือสามคนละ หนีที่หนึ่งในสามแล้วครับ เกมนี้เหรียญเยอะจริงนะ แต่หาโอกาสแบบไปแลกของในตู้ไม่ได้เลยทุกคน ยากมาก เพราะว่าถ้าเราแบบเลือกที่จะบูแล้วอะ คนมันจะเยอะนะครับ โอกาสพลาดก็จะสูง มีตัวฮะด้านบนฮะ ผมจะแลกของครับ มีเข็มชุบหนึ่งอันนะ ตายแล้วหนึ่ง เกมนี้ต้อง เอ ดับเบิลยู แล้วล่ะ ถ้าไม่มีปืนอัพนะครับ ก็ใช้ เอ ดับเบิลยู ได้ เอ ดับเบิลยู ก็แรง แต่ต้องเล่นเป็นนะ ไม่ใช่หยิบมาแล้วเล่นไม่เป็นนะทุกคน หาขี้แตกขี้แตกเลยนะเว้ย เจอแล้วครับ
Killing spree.
เรียบร้อยครับ ที่หนึ่งชิวๆสิบสอง kill เกมนี้ ถือว่าเป็นสายบูที่ดี เป็น skill สายบูที่เล่นได้ทั้งสายเติมสายฟรีสบาย เกมนี้ก็บวกไปชิวๆครับผม สี่สิบแปดแต้มสอง Booyah ไปเลยครับผม very good ครับ damage สามพันครับเกมนี้ สิบสอง kill อยากให้ผมสอนอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับผม และเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากการกดไลค์กดติดตามให้กับ Umer Channel ด้วยนะครับผม และถ้าใครอยากอุดหนุน ไอ ดี ราคาถูกเริ่มต้นราคาหลักร้อยจนถึงหลักพันเนี่ย Umer Shop มีให้บริการนะครับผม ทักไปที่แฟนเพจผมได้เลยนะทุกคนนะ ส่ง ไอ ดี ถึงหน้าเฟซนะครับ มีรับประกัน เจ็ด วันทุก ไอ ดี นะครับ และช่วงนี้เนี่ยก็มีส่วนลดด้วยนะ มาช็อปกันเยอะๆนะครับผมช็อปง่ายจ่ายง่ายปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Umer Shop เท่านั้นนะครับผม บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า
เพราะว่าถ้าเราเอานกไปอ่ะเวลาโดดมันจะไม่เป็นเป้านิ่งนะศัตรูก็จะยิงเราไม่ล็อกนั่นเองอะแต่จะเป็นสติงแทน ปืนนะไม่ใช่เพลงไม่มีตัว มีตัวเข้าฝั่งนี้ครับ อยู่ตรงหินนะเพื่อนๆนะ